โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน ผมคือชิบิแจ็คฟรอสนะครับ และตอนนี้เราก็มาเจอกันในเกม Devil May Cry ภาคแรกใน mission ที่ 20 part ที่ 20 กันละ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยนะครับ dante ก็เปิดประตูมาสู่โลกปีศาจหรือโลกใต้พิภพได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มา คราวนี้เราไปกระทืบ mundus กันต่อ เงินไม่พอ ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้น ไป มีอะไรให้ใช้ไหมเนี่ย ฟอร์สเอดคุณลองหน่อยลองหน่อย โอ้โห เปิดก่อนเลยเหรอ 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 อาวุธแพ้ธาตุหรือไงวะเนี่ย อาวุธแพ้ธาตุหรือไงเนี่ย มันแพ้ธาตุอาวุธหรือไงเนี่ย ทำไมตายไวจัง ทำไมตายไวจัง เฮ้ย เฮ้ย ดันเต้
Dante!
ดันเต้ช่วยด้วย
Dante! Help me!
ทริส ไนท์แมร์ใช่ไหมเนี่ย
Trish,
ทริส
stay back!
อยู่ข้างหลังไว้ มันอยู่หลัง barrier อยู่แล้ว ทริสน่ะ โทษทีนะไนท์แมร์ ตานี้พี่ไม่ได้มาตัวเปล่า เพราะตานี้พี่พกน้ำมนต์มาด้วย ตาย แล้วก็ตาย ต่อยคอ คอนี่ไม่ใช่คอแบบคอเน็กนะครับ หมายถึงคอแบบ แกนกลางมัน เฮ้ย ไอ้นี่เราต้องใช้ alastor เพราะว่าเราจะเจอกริฟฟอน ตีเก็บไปก่อน เดี๋ยวเก็บชาร์จไปก่อน มา มา อย่าลืมเปลี่ยนปืนด้วย เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน Grenade launcher มา เอา กะโหลกกะโหลกอย่าอีโหลก อีโหลกอย่า อีโหลกอย่ายุ่งอีโหลก ใครมา ไม่ใช่กริฟฟอน ไม่ใช่กริฟฟอน มันหนักกว่ากริฟฟอนอีกว่าแต่ตายง่ายจังวะ เออดีนะที่มีแค่นี้ เฮ้ยขอตัวเดียวพอน่า ไม่เอาหลายตัวน่าโอเคขอบคุณครับ เอา เฮ้ย เอา โอ้โหโดน trish ช็อตไข่
<laughs> You fool!
เจ้าโง่
You're so easy.
หลอกง่ายจังนะ
Trish,
trish
you?
นี่เธอ
<laughs> Humans,
มนุษย์เอ้ยมนุษย์
what sweets. You should know better than to trust a stranger.
ก็รู้นี่ว่าไม่ควรไว้ใจคนแปลก หน้า
Your presence has become a hindrance to my master's bloody scheme.
นายกำลังขัดขวาง แผนการของนายฉันอยู่
Now die!
ตายซะ โอ้โห นอกจากนี้ไนท์แมร์ยังไม่ตายด้วย trish ก็ยังดันมาช่วยด้วย เจริญเจริญเจริญแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม trish หักหลัง ตอนนี้ trish ก็หักหลัง ตาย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  ตาย ตายยากตายเย็นใช่ไหมตายยากตายเย็นใช่ไหม เอาไปกิน เอาไปกิน แน่ dante ใจดี
Dante!
dante ช่วยชีวิตฉัน
Dante, why did you save my life?
ทำไม
Because you look like my mother.
เพราะเธอหน้าเหมือนแม่ฉัน
Now get out of my sight.
อย่ามาให้เห็นอีก
The next time we meet, it won't be like this.
รอบหน้าจะไม่เป็นอย่าง นี้
Dante!
dante
Don't come any closer, you devil!
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนักปีศาจ
You may look like my mother, but you're nowhere close to her!
เธอ อาจจะดูเหมือนแม่ ฉันแต่เธอก็ไม่ได้ ใกล้เคียง
You have no soul. You have the face, but you'll never have her fire!
เธอไม่มีวิญญาณเธอมี แค่หน้าของแม่ฉันแต่เธอก็ไม่ใช่แม่ฉัน เธอเองก็ทำงานพลาด trish รู้นะว่าต้องโดนอะไร โอ้ แสดงว่า part นี้ไม่ใช่ part สุดท้าย ก็โอเคครับสำหรับ Devil May Cry ภาคแรก ใน part ที่ 20 เนี่ยก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกันในทุกๆวันนะครับ และผมชิบิแจ็คฟรอสก็ขอลาไปก่อนนะ ลาแล้วครับ